วันนี้เอาอุปกรณ์มาเยอะแยะไปหมดเลยครับผม
ไม่ต้องหรอกไม่เอาไม่เล่นละ
เอา
อยากเล่นเออ
โอ้
สักหน่อยที่
เอาอีกก็เล่นมาแล้วกัน
สักหน่อยสักหน่อยอะไรก่อนเอาเตรียมอะไรมาก่อน
เอาเล่นกันนี่
นี่ครับ
อะไรฮะ สวนดุสิตโพ
ใช่ครับ
อะไรมุกอะไรกันน่ะ
ไอ้นี่โบสถ์โบสถ์
โหวตโหวต
โอ้โหสวนดุสิต
โบสถ์
โหวตโหวต
โพ
สวนดุสิตโพ
ไปเล่นบ้านป้ามึงไป
แสดงว่าไม่ได้
เอาสงงเลย
ไม่ได้
อันต่อไปต่อไป
อันต่อไปน่าจะได้อันต่อไปน่าจะได้
นี่ครับ
ฮะ
พินครับผม
พิน
อืม
ไม่ดีครับ
อันต่อไปได้อันต่อไปได้พี่ว่าต่อไปได้
อันต่อไปนี่เต็ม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 
ได้ได้ใช่พี่
หาหงายท้อง
นี่หาแน่อันนี้หาแน่
นี่หาแน่นอน
หาหงายท้องน้ำตาเล็ดน้ำตาไหล
อ่ะ
นี่ครับ
นี่
เฮ้ย
อืม
แคนครับผม ไม่ได้เหมือนกัน
แคนมึงอธิบายก่อนดิอย่าอย่าเพิ่งปล่อยผ่านนะมาก่อน
อ่า
แคน
แคน
แคนคือในภาษาอังกฤษเขาจะเป็นเรียกว่ากระป๋อง
ครับ
เป็นอย่างนี้ไงมึงถึงไม่มีใครอยู่กับมึงแล้วไง กระจัดกระจายกันหมดแล้วอ่ะ